สวัสดีค่ะ ชื่อกันยุมาประชาสินชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ จบการศึกษาจาก NABA สาขา Interior Design ค่ะ ก่อนหน้านี้เรียนจบป.ตรีสาขาวรรณคดีอังกฤษค่ะ แต่ว่าพอจบออกมาแล้วก็ทำงานแปลไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่งานที่ชอบ ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้จบป.ตรีด้านนี้ แต่ว่าอาจารย์อ่ะเขาจะแบบค่อยๆแบบให้ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เป็น step step ไป ที่อิตาลีอาจารย์เขาจะชอบให้ทำอะไรแปลกๆ คือบางครั้งอ่ะเราก็ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะโปรเจกต์นี้มันจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง อย่างวิชา Project Methodology อะค่ะ อาจารย์ชื่อ Professor Luca Poncelini เขาให้เราอ่ะไปจับภาพความเคลื่อนไหวของคนตอนทำอาหาร พอจับภาพเสร็จอ่ะเขาก็ให้เราถอดแต่ละเฟรมออกมาเรียงกัน แล้วก็เอาแต่ละเฟรมที่ได้มาสร้างเป็นโมเดล มันจะได้ออกมาเป็นก้อนประหลาดหนึ่งก้อน คือมันไม่มีใครได้เหมือนกัน พอเสร็จแล้วอ่ะอาจารย์ก็เอาก้อนนี้ไปทำเป็น building ซึ่งให้เราอ่ะดีไซน์ว่าจำนวนชั้นทางเข้าออกอยู่ตรงไหน แต่ว่าโจทย์คือ building เนี้ยต้องอยู่ใต้ดิน เพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าเราจะจัดการกับ interior ข้างในยังไง มีบางคอร์สจะได้ทำโปรเจกต์กับอาจารย์ที่มาจากต่างประเทศ อย่างมีคอร์สเป็น Exhibition Design ค่ะ ทำโปรเจกต์กับอลันเว็กซ์เลอร์จาก Parsons นิวยอร์กเขาก็จะเอา cardboard มาให้เราลองเล่นดูก่อนว่าเราสามารถเอา cardboard เนี้ยไปทำอะไรได้บ้าง ไปดัดแปลงเป็นรูปแบบไหนได้บ้าง เข้าใจหลักการมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้าที่เมย์จะมาเรียนที่อิตาลีอ่ะ ตอนที่ทำงานแรกๆอ่ะ เหมือนเมย์เห็นอะไรสวยๆ ก็เอามารวมๆ แล้วก็แปะๆๆค่อยมาสร้างคอนเซปต์ทีหลัง แต่ว่าถ้าที่อิตาลีอ่ะเหมือนเขาอ่ะจะให้เราเน้นที่สร้าง story มีที่มาที่ไปมีคอนเซปต์ที่ชัดเจน แล้วก็ดูดีไซน์ทุกอย่างให้มันแบบเป็นภาพรวมให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันค่ะ เวลาอาจารย์เขาให้คะแนนอ่ะเขาไม่สามารถให้ที่ความสวยงามได้อะค่ะ เพราะว่าความสวยงามอ่ะมันขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละคนอะไรเงี้ยตอนที่อยู่มิลานก็คือสำหรับเมย์นะคือเหมือนมีร้านสวยๆเยอะ แล้วก็มันจะมีงาน Design Week ชื่อ Salone del Mobile ก็มีดีไซเนอร์ระดับโลกหลายคนอะมาแสดงงานที่มิลาน เห็นคนที่เราชื่นชอบตัวเป็นๆอย่างนาฬิกาเนี่ยค่ะ คือเมย์ก็เจอคนที่ออกแบบนาฬิกาเรือนเนี้ยที่มิลาน เป็นดีไซเนอร์ญี่ปุ่นชื่อโทคุจินโยชิโอกะค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอิตาลีอ่ะเขาเก่งเรื่องบูรณะอาคารเก่าอยู่แล้ว แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาคารประวัติศาสตร์ค่ะ ความตั้งใจของเมย์ถ้าเกิดว่าทำ thesis ก็อยากได้อาคารอนุรักษ์ในไทย ซึ่งตอนนั้นมาเจอป่าแม่นสีที่ยังถูกทิ้งร้างเอาไว้ แล้วพอไป research ถึงได้รู้ว่าทางยุโรปเขาเอาแทงน้ำมา renovate เป็นพวกพิพิธภัณฑ์ที่อยู่อาศัยหอดูดาวอะไรอย่างนี้ตั้งนานแล้วค่ะเมื่อไม่นานมาเนี้ย คือเมย์เอางานไปลงในกลุ่มกลุ่มหนึ่งก่อน จากนั้นก็มีทีมงานจากเพจ Design Something ติดต่อมาขอสัมภาษณ์ไปลงเว็บค่ะ เป็นฟรีแลนซ์ทำทั้ง interior แล้วก็กราฟิกค่ะ เพราะว่า เมย์ชอบงาน concept ตอนอยู่อิตาลีอาจารย์เขาบอกว่าทุกอย่างมันควรจะเป็นเรื่องราวเดียวกัน เวลาทำ interior ถ้าเกิดว่าเหมือนเราทำเองได้ทั้งหมดทุกอย่างมันจะได้แบบเป็นธีมเดียวกัน เหมือนงานเรามันก็จะได้สมบูรณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ